สวัสดีครับสุขศึกษามสองกับครูตังในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของปัญหาสุขภาพจิต แล้วก็การจัดการอารมณ์ความเครียดนะครับ ปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยจะแบ่งสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้เกิดภาวะทางจิตใจเนี่ยออกเป็นสองสาเหตุก็คือสาเหตุที่หนึ่งก็คือจะเป็นปัจจัยภายในตัวบุคคลเอง อ่าในบุคคลเนี่ยจะเกิดจากสาเหตุทางด้านร่างกายก็คืออาจจะมีการเจ็บป่วย ทางกาย มีความพิการมีโรคเรื้อรังเกิดขึ้นทำให้เกิดความวิตกกังวลต่อ ความพิการนั้นหรือโรคนั้น ต่อมาความผิดปกติของต่อมไร้ท่อ ต่อมไทรอยด์ต่างๆทำให้ มีพิษทำให้เกิดความหงุดหงิดความกระวนกระวายรู้สึกเครียด อุบัติเหตุทางสมอง เช่นหัวฟาดพื้นหรือรถ รถล้มอุบัติเหตุทำให้เกิดการแปรปรวนของจิตใจภายในสมองมีสิ่งที่ควบคุมจิตใจควบคุมการทำงานของร่างกายอาจจะเกิดความเครียดได้ สุดท้ายก็คือการใช้สารเสพติดสารเสพติดอาจจะทำให้มีปฏิกิริยาทำให้เกิดอาการหลอนอาการ จิตตกทำให้จิตใจ ต่างๆเนี่ยมีปฏิกิริยาจิตใจทำให้เกิดสาเหตุของโรคประสาทได้ สาเหตุที่สองก็คือสาเหตุทางจิตใจ ก็คือเกิดจากความผิดปกติทางจิตแล้วก็หรือทางบุคลิกภาพเช่นผู้ป่วยโรคจิตเภทจิตเภทก็คือ มีอาการทางจิตหลงผิดหลงประสาทหลอน เห็นภาพนู่นนี่นั่นอันนี้คือเป็นจิตเภท หรือป่วยเป็นโรคไบโพล่าเดี๋ยวอารมณ์ สองขั้วก็คืออารมณ์เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ก็ดี อ่าดีเสร็จก็อยู่ๆก็อารมณ์โมโหร้ายทันทีทันใดอันนี้เขาเรียกว่าอารมณ์ไบโพล่าอ่าอาจจะทำให้ซึมเศร้าหรืออารมณ์ดีสุดขีดเนี่ยอ่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอดเวลา อ่ามีความเครียดตึงเครียดวิตกกังวลอย่างหนักอ่า หรือทำให้เกิดภาวะซึมเศร้านั่นเอง ต่อมา ปัจจัยที่สองก็คือจะเป็นปัจจัยภายนอกบุคคลอ่าปัจจัยภายนอกบุคคลแบ่งย่อยๆออกมาได้ห้าหัวข้อ ปัจจัยภายนอกก็คือหนึ่งความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยอ่าไม่ราบรื่นเช่นพ่อแม่แยกทางกันหรืออ่าโดนทำร้ายจากคนในครอบครัวอะไรเงี้ยอ่านี่คือทำให้ เราอาจจะมีความวิตกกังวลมีความเครียดเกิดความเครียดอ่า ทำให้จิตใจเราอ่อนแอลงไม่เข้มแข็งอ่าได้ ต่อมาฐานะทางเศรษฐกิจอ่า ฐานะทางเศรษฐกิจก็ส่งผลต่ออารมณ์ความเครียดได้เหมือนกัน สามการเรียนนะการเรียนถ้าเรามีการเปรียบเทียบกันมากเกินไปส่งผลต่อความเครียดเราอยากเรียนที่นู่นจบเกรดเท่านี้อ่าเกิดความเครียดเพิ่มมากขึ้น ค่านิยมของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วอ่าค่านิยมเปลี่ยนไปเราก็ต้องปรับเปลี่ยนตามค่านิยมของสังคมทำให้ บางทีเราปรับตัวไม่ทันมันก็เกิดความเครียดอ่าสิ่งแวดล้อมต่างๆอาจจะเป็น เพื่อนข้างบ้านป้าข้างบ้านยายข้างบ้านอ่ะพูดนู่นนี่นั่นทำให้เราเกิดความเครียดหรือความวิตกกังวลต่างๆได้ ลักษณะอาการเบื้องต้นของผู้ที่มีปัญหาทางสุขภาพจิตเนี่ยอ่า อาการเบื้องต้นเนี่ยบางทีคนที่เกิดอาการสุขภาพจิตเนี่ยบางทีเราไม่รู้ตัวเองอ่าก็คนรอบข้างก็ต้องสังเกตอาการอ่าเช่นอาการทางกายบางทีมีอาการเจ็บป่วยทางกายมีความกังวลทำให้หัวใจเต้นผิดปกติอ่าหัวใจเต้นสั่นแรงมีอาการหอบอ่าท้องอืดท้องเฟ้อมีความกังวลมากมาย อันนี้คืออาการทางร่างกายเหมือนปวดปกติแต่ว่าถ้ามันมีทางจิตใจเข้ามาด้วยอ่านั้นแสดงว่าเรามีปัญหาทางสุขภาพจิตแล้วอ่าเช่นด้านความรู้สึกเนี่ยรู้สึกไม่สบายตัวน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่มีใครรักอ่าบางทีก็หลงตัวเองมากเกินไปอันนี้คือด้านความรู้สึกอ่าด้านความคิดก็คือคิดหมกมุ่นฟุ้งซ่าน อ่าหลงคิดไปคิดมาประสาทหลอนหูแว่วอ่าไม่มีใครพูด พูดด้วยอ่ะแต่ได้ยินหูหูแว่วว่าคนนู้นด่าคนนี้ด่าอันนี้คือด้านความคิดอ่าด้านอารมณ์รู้สึกซึมเศร้ามีความกังวลอ่อนไหวง่ายอ่าเปลี่ยนแปลงง่าย สุดท้ายก็คือด้านพฤติกรรมก็คือแสดงแตกต่างมาจากคนปกติคนปกติมีความ อ่ายิ้มแย้มแจ่มใสอ่าบางทีเราก็มีการแสดง แตกต่างออกมาบางทีก็เหมือนไบโพล่าเมื่อกี้อ่าแสดงออกมาเดี๋ยวดียิ้มเดี๋ยวต่อมาอ่าอารมณ์โมโหร้ายอันนี้คือพฤติกรรมทางด้านทางจิต ต่อไปอารมณ์และความเครียดอารมณ์เนี่ยก็จะจะหมายถึง ภาวะจิตใจที่ ผ่านทางร่างกายแสดงออกมาผ่านทางร่างกายอารมณ์ร้อนอารมณ์ดีอารมณ์โมโหผ่านทางร่างกายออกมาคำพูดคำจาความรู้สึกมีทั้งบวกทั้งลบทางบวกก็อารมณ์ดีมีความสุขดีใจอารมณ์ลบก็ทุกข์เศร้า โกรธโมโหความเครียดความเครียดเนี่ย จะเป็นภาวะทางจิตใจแล้วก็ร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปส่งผลกระทบต่อร่างกายเรา ถ้ามีเรื่องที่เกิดความทุกข์มากระตุ้นเราทำให้ความเรามีความเครียดขึ้นทางจิตใจเราก็ ลดลงไปด้อยลงไปร่างกายบางทีถ้าเครียดมากๆก็ร่างกายก็ทรุดโทรมลงไป ต่อไปสาเหตุที่ทำให้เกิดความเครียดสาเหตุเนี่ยมันมีมากมายเลยมันมีทั้งภายในแล้วก็ภายนอกถ้าจากภายในตัวบุคคลเนี่ยก็คือเกิดจากความต้องการหรือความหวัง เราอยากได้สิ่งนู้นสิ่งนี้แต่ถ้าเราไม่ประสบความสำเร็จเราก็เกิดความเครียด อ่านอกจากนี้ยังอาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวที่ทำให้เกิดความเครียดมากเกินไปเช่นอ่ะ คิดมากคิดน้อยใจอ่ะเก็บตัวอ่าบางทีเป็นคนที่เข้มงวดเกินไปเอาจริงเอาจังเกินไปทำอะไรแล้วไม่ถูกใจไม่ได้ดังใจอ่าก็เกิดความเครียด ต่อไปก็คนใจร้อนอ่ะโมโหร้อนรีบทำอยากได้นู่นอยากได้นี่โมโหร้อนแล้วก็อารมณ์รุนแรง อ่า สุดท้ายก็คือชอบความท้าทายอยากอยากเอาชนะอยากได้ชิงดีชิงเด่นถ้าไม่ได้นู่นไม่ได้นี่อ่าไม่พอใจเกิดความเครียด ขึ้นมา อ่าอาการและการแสดงออกของบุคคลที่มีความเครียดเนี่ย จะแบ่งออกเป็นการแสดงออกทางร่างกายทางจิตใจแล้วก็ทางพฤติกรรมอ่าร่างกายเนี่ยก็เช่นปวดตัวปวดกล้ามเนื้อมึนงงแน่นท้องอ่านอนไม่หลับใจเต้นเร็วอันนี้ก็คือ มือเย็นบางที อยู่ในห้องแอร์แต่ว่าบางทีเหงื่อออกอ่าอ่อนเพลียง่ายอันนี้คือร่างกายแสดงออกมาว่าเกิดความวิตกกังวลหรือความเครียดแล้ว ต่อมาการแสดงออกทางจิตใจอ่ามีการโกรธง่ายโมโหซึมเศร้าอ่าหงุดหงิดมองโลกในแง่ร้ายวิตกกังวลตัดสินใจไม่ได้ลังเลอ่าไม่มีความคิดริเริ่มไม่มีความรู้สึกสนุกสนานอันนี้คือ ทางจิตใจเราเริ่มมีความเครียดเรามีความตึงเครียดในจิตใจเราก็แสดงออกมา แบบนี้สุดท้ายก็คือทางพฤติกรรมพฤติกรรมเนี่ย พฤติกรรมที่แสดงออกมาเนี่ยก็คือบางคนมีความเครียดก็ระบายออกมาจากการแสดงพฤติกรรมเหล่านี้เช่นการพูดเสียงดังเครียดแล้วก็พูดเสียงดังขึ้นเสียงกับคนรอบข้างรอบตัว แยกตัวไปจากคนอื่นหรือรับประทานเก่งขึ้นกินเก่งขึ้นเครียดปุ๊บอยากกินนู่นอยากกินนี่อยากกินเค้กอยากกินของอร่อย อันนี้คือ ความเครียดทำให้เราแสดงอาการแบบนี้ออกมา อยู่ไม่นิ่งบางทีก็ปาสิ่งของถ้าเครียดเครียดมากๆบางทีก็เห็นคนกัดเล็บนี่คือแสดงถึงความเครียด ดึงผมตัวเอง อันนี้คือพฤติกรรมที่แสดงออกมาของบุคคลที่มีความเครียด ที่สี่ก็คือการจัดการอารมณ์และความเครียดเราเนี่ยจะมี สิ่งที่จะทำยังไงให้มันแก้ไข ไม่ให้เกิดอารมณ์ความเครียดได้ วิธีปฏิบัติเนี่ยมันมีหลากหลายมากมาย ก็เช่นฝึกสมาธิด้วยการนั่งสมาธิหายใจเข้าหายใจออกสวดมนต์ไหว้พระ อ่านี่คือเป็นการทำให้หายเครียดในรูปแบบหนึ่ง รูปแบบที่สองก็คือการทำกิจกรรมที่จดจ่อไปทาง อ่าท่าทางเคลื่อนไหวอ่า เช่นเล่นโยคะออกกำลังกายโยคะ อ่าแอโรบิกอะไรพวกนี้อันนี้คือกิจกรรมที่จดจ่อ ในการเคลื่อนไหวอ่าโยคะเราต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นหายใจออกหายใจเข้าอ่ายืดแขนยืดขายังไงอันนี้คือเราจดจ่อกับการทำกิจกรรมบางทีก็ ส่งผลให้เกิดการหายเครียดได้ต่อไป อ่าศิลปะเข้ามาผ่อนคลายความเครียดเช่นเวลาเราเครียดก็ฟังเพลงวาดรูป อันนี้คือ ทำให้จิตใจเราเนี่ยจดจ่อกับกิจกรรมที่เรากำลังทำอยู่เช่นร้องร้องเพลงฟังเพลงทำ ศิลปะวาดรูประบายสีอ่าดูหนัง อ่าอันที่สี่ก็คือออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาที่สม่ำเสมอการออกกำลังกายเนี่ยทำให้ฮอร์โมนภายในร่างกายเนี่ยได้สูบฉีดเลือดได้สูบฉีดอ่าบางทีความเครียดมันก็หายไป อ่าห้าหัวเราะหัวเราะบ่อยๆยิ้มบ่อยๆอ่าก็ช่วยให้อารมณ์ดีบางทีเราดูอะไรตลกๆดูการ์ตูนตลกๆแล้วก็ หายเครียดได้เหมือนกัน หกสุดท้ายก็คือพยายามหลีกเลี่ยงสถานที่สถานการณ์ที่ ทำให้เกิดอารมณ์ความเครียดแล้วก็มองโลกในแง่ดีอ่าถ้าเราจะเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ ที่จะเกิดความเครียดแล้วบางทีเราก็ควรหลีกเลี่ยงเดินหนีออกมาเดินหลบออกมาเพื่อไม่ให้เราเกิดความเครียดนั้น อ่าสุดท้ายมีคำถามสองข้อแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ อ่าคำถามที่หนึ่งก็คือโรงพยาบาลที่จะทำการรักษาผู้ป่วยทางจิตเนี่ยอ่ามีโรงพยาบาลอะไรบ้างมันจะมีโรงพยาบาลเฉพาะ ที่รับการรักษาผู้ป่วยที่เกิดจากทางจิตโดยตรงเลยอ่าให้เรา search ข้อมูลหามาแล้วก็เอามาตอบคำถามในใต้คอมเมนต์ คำถามที่สองก็คือถ้านักเรียนเนี่ยมีความเครียดอ่ามี วิธีการที่จะ จัดการอารมณ์ความเครียดของตัวเองอย่างไร จะมีวิธีการจัดการอารมณ์ความเครียดของตัวเองยังไงนะครูครูพิมพ์ตกไปอ่ะถ้านักเรียนมีความเครียดนักเรียนมีวิธีการ จัดการอารมณ์ความเครียดอย่างไรอ่ะสองคำถามตอบมาใต้คอมเมนต์นี้อ่านมีคะแนนเหมือนเดิม อ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็มีแค่นี้อย่าลืมคอมเมนต์คำตอบของตัวเองลงไปด้วย สำหรับวันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ